อ่ะ นัดฉันมาคุย แล้วยิงปืนไล่ฉันเนี่ยนะตาเฒ่าคิดอะไรอยู่
ให้ตายสิ
ไหนล่ะนัดฉันมาคุยใครจะเป็นคนเจรจา
เฮ้ย เฮ้ยมันต้องฆ่าอยู่แล้วล่ะ
วางธนูก่อนนะครับวางธนูก่อนนะครับคุณจากัว
ใจเย็นนะวางอาวุธลงก่อนน
สวัสดี
อาวุธ
ะ
ใช่วางอาวุธก่อนนะคุยกันดีๆอะนะ
ข้าไม่ได้ถืออาวุธนี่ ไม่ต้องกลัวนะ
ข้างหลังไง
ไม่ท่านไม่ถือแต่สหายท่านนะนะ
ข้าเห็นธนูไฟอยู่ข้างหลังน่ะ
ใช่
เอาล่ะพี่น้อง เราจะไม่ถืออาวุธ ในตอนที่เราจะ
แต่ว่ามาคุยเรื่องอะไรนะ เรื่องเขตแดนแดนใต้หรือ
ไม่รู้สิท่านเป็นคนส่งจดหมายเชิญข้ามาเนี่ย สิ่งที่ข้าทำลงไปนั้น
อืม
ไม่ใช่ว่า จะเลือกปฏิบัติหรือจะอะไร ด้วยความที่ว่าฉันอาสามา ปกป้องป่าทอทีแห่งนี้
ใช่ก็เข้าใจ
ฉันต้องทำให้เต็มที่เลย ที่ฉันเห็นแก่ความเป็นสหายอันเก่าแก่ของเราฉันถึง
ใช่
ลงป่ามาคุยด้วย
โอ้เยี่ยมขอบพระคุณมากนะที่ไม่ลืมความสัมพันธ์ของเรานะ
มีอะไรจะมาเสนอข้า
เอ้ย คือแผ่นดินตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะเป็นพื้นที่ ผ่านไปทำมาหากินของข้านะ ไปแดนเหนือแล้วก็ไปแดนใต้นะ ท่าน ประเด็นคือพวกท่านดักอยู่ตรงนั้นน่ะเอ้ยเอาเป็นว่ายังไงนะมันไม่ค่อยสะดวกสำหรับการเดินร่องทางของข้านะ
สิ่งที่ข้าทำตรงนั้นก็คือการปกป้องดินแดนพื้นแผ่นดิน่
ใช แต่ข้าก็ไม่
อันศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษ
เอ้ยแต่ข้าก็ไม่ได้ไปทำอะไรพื้นแผ่นดินท่านนะข้าแค่ผ่านทางอะนะ
ทางนั้นเป็นทางเดียวที่มันผ่านได้หรือไง
เอ้ยทางนั้นเป็นพื้นที่ที่ข้าใช้มาตั้งแต่เด็กจนโตนะ
นายพรานอันดับหนึ่งแห่ง arizona เดินทางด้วยเส้นทางเดียวไม่มีการระแวดระวัง ผิดวิสัยการเป็นนายพรานหรือเปล่า
โอ้ ตายสิทางนั้นข้าช่ำชองแล้วนะ ใช่ ข้าไปดักทางนั้นบ่อยหรือ ข้าส่งสุมตรงนั้นบ่อยอะนะ
แล้ว ถ้าเกิดข้าละเว้นให้ฮันเตอร์ผ่านไปได้และคนอื่นมาขอร้องข้าเหมือนกันข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ให้ตายสิ นะท่านก็หวดมันตามสบายอะนะ ไม่ต้องละเว้นนะแต่ข้า ถือว่าความสัมพันธ์นะไม่งั้นเราก็ต้องมาหวดกันอย่างนี้เรื่อยๆนะกลัว
ถ้าเกิดข้าจะพูดว่า ข้าให้ท่านผ่านไปได้แล้วข้าได้อะไร
ได้ความสันติไง
สันติกันเหรอโอ้ยตายสิ
ใช่
ข้ามาปกป้องดินแดนแห่งนี้คิดว่า ยังจะเห็นคนที่ชื่อว่าจากัวใฝ่หาคำว่าสันติอยู่หรือไง
เฮ้ยตายสิ อาจจะไม่ใช่สำหรับมิตรสหายหรือเปล่านะ
มิตรสหายคือมิตรสหาย ดินแดนที่ปกป้องฉันก็ต้องทำ ฉันก็หนักใจ ฉันต้องทำยังไงท่านชาญลองชี้แนะมาสิ
โอ้ ก็อย่างที่สหายท่านว่าถ้าหลับหูหลับตาไปสักหน่อยนะ เห็นชุดอย่างงี้ก็ปล่อยผ่านไปนะอาจวันหนึ่งข้ามีของดีก็อาจจะแวะไปเยี่ยมที่ป่าทอเทียนะ ใช่
แผ่นดินนั้นเป็นแผ่นดินที่บรรพบุรุษของพวกฉันได้หวงแหน เพราะฉะนั้น ใครก็ตาม ที่ไม่ใช่พี่น้องเผ่าพันธุ์ของเรา ย่างก้าวเข้ามาเพียงแค่ ครึ่งก้าวแล้วก็พร้อมที่จะเอาธนูปักคอเขาทันทีแล้วท่านซึ่งเป็นสหายเก่าแก่ของข้า มาขอข้าแบบนี้ ข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเอาหน้าไปสู้กับบรรพบุรุษของพวกข้าอย่างไงเล่า
ให้ตายสิให้สักนิดสักหน่อยไม่ได้เหรอครับคุณจากัว
<laughs> เยี่ยม เยี่ยมปณิธานเยี่ยมข้าชอบปณิธานก็ต้องเป็นปณิธานอะนะ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรที่เรารู้จักกันเริ่มแรกท่านก็น่าจะรู้ว่าปณิธานของข้านั้นเป็นยังไง ข้าเป็นคนนิสัยยังไง ถูกหรือเปล่า
อืม
ความแน่วแน่ของข้านะ
ข้าพอจะทราบ
ความแน่วแน่ของข้าท่านก็น่าจะรู้นะเราอยู่ด้วยกันมาตั้งเท่าไหร่แล้ว
อืม ข้ารู้
มีข้อเสนออะไรที่มันดีกว่านี้หรือเปล่าแล้ว
เออข้อเสนอหรือ
ยกเว้นแต่คำว่าสันติ
โอ
มันมีอะไรที่ดีกว่านั้นหรือเปล่า
้ อืมเดี๋ยวข้าต้องถามสหายข้าก่อนนะเพราะว่าเรื่องนี้ข้าไม่สามารถตัดสินใจได้นะ เพราะว่ามันคือ ที่ทำมาหากินของพวกสหายข้าแต่ละคนเหมือนกันนะจุดนั้นนะ
ตั้งแต่โบราณนานมา ข้าอ่านศิลาจารึก จากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น ตัวท่านเอง ยังเคยไปทำสนธิสัญญากับ ท่านปู่เรส และวโจ
ใช่ ได้แล้วล่ะ เมื่อก่อนข้าทำสนธิสัญญาในการล่าหมีนะแต่ไม่ใช่สนธิสัญญาในการผ่านแดนนะ ใช่ หรือท่านอยากได้สนธิสัญญาถ้ามันไม่ลำบากข้าก็จะหามาให้เพื่อข้าจะได้ผ่านทางอะไรง่ายๆหรือข้าจะไปทำภารกิจแถวนั้นง่ายๆอะนะ
ข้าพอจะเข้าใจนะเส้นทางก็คือเส้นทาง แต่อย่างที่บอกไป เส้นทางที่ลงแดนใต้ มันไม่ได้มีทางเดียว และข้าจะขอพูดเป็นครั้งสุดท้าย ในเมื่อท่านเลือกที่จะไม่ยื่นข้อเสนอทำสนธิสัญญาเหมือนที่ผ่านมา เหมือนท่านไม่ให้เกียรติข้ากำลังตบหน้าข้าอยู่หรือเปล่า
ไม่ ไม่สนธิสัญญาคือการเข้าป่าล่าสัตว์อะนะมาคนละประเด็นนะ
ข้าเข้าใจแล้วนะ
ท่านกล่าวมาอย่างนี้ท่านจะทำใหม่หรืออย่างไรนะสนธิสัญญาที่ว่านะ
อ๋อข้าจะบอกว่าดินแดนของข้าเนี่ยอาสามาดูแลแล้วข้าต้องทำให้ดีที่สุด และข้าจะบอกท่านว่าธนูของข้าเนี่ยมีไว้ลับคม ไม่ได้มีไว้เจรจา อ๋อ